ทำเอาหนุ่มๆฝรั่งตาลุกวาวให้กับความน่ารักของสาว นิวเคลียร์ หรรษาจึงวิวัฒนวงศ์กันเพียบ ซึ่งเจ้าตัวอยู่ระหว่างลัดฟ้าเที่ยวงานเทศกาลดนตรีระดับโลก Tomorrowland Winter 2023 ซึ่งจัดบนเทือกเขาแอลป์ประเทศฝรั่งเศสเป็นอีกหนึ่งทริปของสาวโสดพ่วงตำแหน่งคุณแม่ลูกหนึ่งอย่าง นิวเคลียร์ หรรษาที่ต้องบอกว่าเธอขอพักผ่อนอย่างเต็มที่สุดๆ กับสิ่งที่รักด้วยการเหินฟ้าเช็คอินเทศกาลดนตรี Tomorrowland Winter 2023 จัดบนเทือกเขาแอลป์ประเทศฝรั่งเศสเป็นการรวมตัวของคนจากทั่วทุกมุมโลกจริงๆ ซึ่งงานนี้ นิวเคลียร์ หรรษาโพสต์คลิปทำเอาหนุ่มฝรั่งตาค้างเลยทีเดียวโดยนิวเคลียร์ หรรษาได้ออกมาโพสต์คลิปที่เจ้าตัวได้ยืนเต้นอยู่ภายในงาน ซึ่งก็มีทางด้านหนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าวที่เดินผ่านไปผ่านมามองกันเป็นตาเดียวซึ่งนิวเคลียร์บอกแล้วว่าทริปนี้เธอขอไม่อ่อนโยนนะจ๊ะ Day 2 พศขอไม่อ่อนโยนละนะ บอกเลยว่าแต่ละชุดของนิวเคลียร์นั้นทำสะดุดหยุดทุกสายตาจริงๆ จะเห็นว่าหนุ่มๆฝรั่งมองไม่กระพริบ อยากขอถ่ายรูปอยากขอร่วมเฟรมกันเป็นแถว เห็นแล้วบอกเลยสวยเกินต้าน